ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่ซีรีส์สายฟรีจริงๆนะจ๊ะนะครับผม EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ดูใต้คอมเมนต์นะครับผม ในที่สุดวันที่ผมจะปั้น Boss มืด9ดาวก็มาถึงนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาปั้น Boss มืด9ดาว max นะครับผม และเป็น9ดาว max ตัวแรกของทีมเลยนะ คือ จะปั้น Boss มืดเลยคือเป็น แสงมืดตัวแรกๆเลยที่ผมแบบ ได้มานะ ผมได้ตั้งแต่มันเข้ามาใหม่ๆแล้ว แต่ไม่มีตังค์ ขาดอีก5ล้าน โอ้โห วิถีคนขี้เกียจ นี่เลย มาตรงนี้เลย 1 2 3 4 5นี่ ครบ5ล้าน แต่ว่าเราก็ต้องหาตัวอีกเหมือนเดิม ไป9ดาว ปึ๊บปึ๊บ ได้เป็นฟื้นพลังนะครับผม ดีอยู่นะฟื้นพลัง แต่จะให้ดีกว่านี้ก็ต้องร่างโคลนแล้วแหละพี่ โอ้โห ผมไม่น่าดีเลยวะ สร้างร่าง ฟื้นพลังมันก็ดีอยู่แล้ว ลองอีกสัก รอบหนึ่ง ผม ขอร่างโคลน ฮึบโอ้กลับมาฟื้นพลัง ก็ดีกว่ากันน้ำแข็งแหละวะ โอเคไม่เป็นไร มา เราปลดล็อกกันเลย9ดาวตัวแรกแล้วก็9ดาวแม็กตัวแรกด้วย ผมให้บอสมืดเลย ไป Let's go คือ เดี๋ยวผมขออนุญาต หาตัวยัดแป๊บนึงนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลานาน เลยแหละกว่าจะแม็กนะครับผมตอนนี้ก็ แม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว180 โอ้โห ผ่านผมหมดคลังเลย Ranger ผมแนะนำเลยถ้าใครจะทำ9ดาว max หาตัวเกลือเยอะๆหรือว่าไปจับจุติมาไว้เยอะๆนะครับผม คือมันใช้เยอะมากเลยนะครับผม แต่ว่าผมก็ชอบบอสมืดล่างนี้นะเพราะว่ามันแบบ ดำตัดทองอะแบบโคตรเท่แล้วก็เป็นชื่อบอสร่างทองด้วย ชื่อแบบโคตรเฟี้ยวอะ แต่จะให้เฟี้ยวก็ต้องเป็นร่างโคลนนะครับผม ฟื้นพลังก็ดีแบบตายมาแล้วยังฟื้นมายิกต่อได้ บอกเลยโคตรเฟี้ยว เกียร์ผมประมาณนี้นะ ก็ โหดโหดโหดอยู่ละโหดอยู่ละมั้ง โหดอยู่เลยมั้ง นี่เดี๋ยวผมไปหาซื้อเขี้ยวมา อัพตัวนี้ เขี้ยวในอีเวนต์ มีอยู่นะ ซื้อมาเลยแล้วกัน เดี๋ยวของพวกนี้เราค่อยมาซื้อทีหลังนะ เราซื้อแบบ นี่พวก เพชรพวกอะไรเนี่ยค่อยมาซื้อทีหลัง เราซื้อเขี้ยวมาอัพ บอสมืดก่อน มา อ้าว ผมทำไมไม่ได้เขี้ยววะ เอาผมซื้อเขี้ยวมาแล้วไม่ใช่หรอ เนี่ยผมซื้อเขี้ยวมาแล้วนะ เขี้ยวมังกร ผมซื้อมาแล้วนะ มันทำไม สุดยอดครับ เกม ครับบั๊กได้ไงเนี่ยพี่ชาย โอ้โห หรือมันไปอยู่ตรงไหนอะ มันไปอยู่ตรงไหนอะ หรือว่าผมไม่มีตังค์ ผมไม่มีตังค์อ่ะบอ ยังไงครับ โอ้โหครับ ตามนั้นครับตามนั้น อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิว แค่นี้ก็พอแล้วแหละ สำหรับ9ดาวแม็กตัวแรกของ ID สายฟรีจริงๆนะจ๊ะของผม มานะครับผม skill นี้นะผมก็เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวก 20% 10 วิ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 30% ของพลังชีวิต ต่อ 1 วินะครับ 10 วินะ แล้วก็ skill นี้นะครับผม ยกเลิกทักษะอมตะ แล้วก็ยกเลิก ผลลัพธ์ buff ของศัตรูอย่างต่อเนื่อง 7 วิ แล้วก็ลดอัตราหลบทักษะของศัตรู 50% 7 วิ แล้วก็สร้างความเสียหาย 3,300% นะครับผม แล้วก็หยุด อันนี้ก็ต่อต้านหยุด 5 วิ แล้วก็ อันนี้ตัดแร่นะครับผม แล้วก็ 9 ดาวผมได้เป็นฟื้นพลังนะครับผม ไอดีหลักผมได้นี่นะ กันน้ำแข็งเนี่ย แต่แบบร่างโคลนนี่จะดีเลยนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดู พลังโจมตีนะครับผม ตอนนี้แม็กนะครับผมอยู่ที่4,100,000นะครับผม พลังชีวิตอยู่ที่9,100,000นะครับผม พลังป้องกันอยู่ที่ 79,000นะ ความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ 197 ความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ 88 นะครับผม ระยะโจมตีอยู่ที่ 480 นะครับผม ส่วนระยะเวลาสร้าง Ranger อยู่ที่ 4 วินะ แล้วก็แร่ใช้อยู่ที่ 1,770 นะครับผม ประมาณนี้นะ มี 3 ร่างนะครับผม ร่างที่ผมชอบคือร่างทองนี่แหละ โคตรเฟี้ยวอะ แบบมันชื่อร่างหนึ่งมันก็ชื่อ Boss นอกกฎหมาย ก็ ชื่อที่สองก็คนนอกกฎหมายเมืองเถื่อนนะ ส่วนอันนี้ก็คนนอกกฎหมายร่างทอง โคตรเท่ชื่อ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวความแรงว่ามันจะแรงกว่าเดิมหรือยังไงนะ ไป ชิวๆโอ้โหแบบ มันแบบ ผ่าน ใน Ranger ผมไปแบบโคตรมหาศาลเลย โคตรเยอะ ผมบอกเลยว่าแบบโอ้โห ไป ยิงไปน้อง ยิงไป ตรุรุครึ่งหลอด โคตรแรง ประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้โห เท่จริงๆเลย โคตรเท่ เป็น ID แรกเลยนะสำหรับ Boss มืด9ดาว max แล้วผมก็ว่าจะขึ้น ID 4 ที่ผมสุ่มได้อยู่เมื่อเช้านี่ สุ่มได้ก็เลยจะ ต้องจัดแหละ อ่ะเดี๋ยวเรามาจัดทีมใส่ PVP กัน สักนิดนึง มา อ่ะเดี๋ยวเราผมเอาแค่5ตัวแล้วกัน มา เอาครบตีเหมือนเดิมผมนี่แหละผมว่า เล่นสนุกสุดละ โอเคดาวิชีมา สวยประมาณนี้ ทีมผม นี่ โคตรเฟี้ยว โอ้โห9ดาวแม็กโคตรเท่ ไป โอ้โหเล็ม ไม่ ที่แรกว่าจะลองเชิง แต่กลัว ทีมนี้ลองเชิงทีมนี้หน่อยแล้วกัน ไม่รู้จะไหวไหมนะ ไหวไม่ไหวก็ขอให้ไหวแล้วกัน นะครับ ไป ยิงเขาบอสมืด ยิงมัน ยิงมันบอสสวยนี่นี่นี่ โอ้โห บอสมืดผม เอาเรื่อง โคโลโบนา โคโลโบนานะ ถ้าแบบผมได้โดดแน่นอนช่องหน้ามาให้บอสมืด บอกเลยโคตรสุด โคโลโบนามันน่าจะเป็นช่องหน้าแหละผมคิดว่านะ เพราะว่า โคโลโบ เทนกะ มันก็เป็นของ ป้องกันนะ ส่วนโคโลโบ กินโทคิก็เป็น ช่องท้าย โคโลโบหน้านี่แหละช่องหน้าผม มาแน่ น่าจะเป็นธาตุมืดอะ ผมคิดไว้น่าจะเป็นธาตุมืด แต่ว่าถ้าผมเอามาสุ่ม เฮ้ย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  ลืมดูตัวบิน โอ้โห ตอดบ้านอย่างแรงไอ้กบ โอ้โหเกือบแพ้ กบเลียวนาดผมแนะนำให้ใช้ เป็นร่างฟ้านะเพราะว่า มันดีกว่านะเพราะว่าแบบมันจะได้สร้างเรนเจอร์เร็วด้วย ทีมนี้ผมนึกว่าทีมผมนะเนี่ยแบบทีมไอดีขุดเกลือ หน้าตาแบบคุ้นจัดเลยเหมือนกัน แต่ว่าไม่เหมือนตรงที่เขามีฟีเจอร์นี่แหละนะ ประมาณนี้ นี่บอสมืดยิง บอสมืดยิงเขา ยิงหน่อยบอสมืด บอสมืดยิง ดาวิชี่เขามีโดนแน่นอนหรือเปล่าวะเนี่ยเขาปั้นแม็กเลยนะทีมนี้ น่ากลัวอยู่นะครับ บอกเลย ดาวิชี่ มีดาวิชี่เท่ากับมีทุกตัว ดาวิชี่กับโดนแน่นอนเท่ากับมีทุกตัวในเกม นี่ผมบอกเลยว่า โคตรเฟี้ยว ถล่มมัน สวยน้อง เก่งมาก โอเค โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ9ดาวแม็กตัวแรกของ ID ของผมนะ แล้วก็เป็น9ดาวตัวแรกด้วย นี่ตัวตอนนี้ผมก็ขึ้น9ดาวด้วยนะแต่ว่าเสียดายของนะ9ดาวเจสสิก้ามีอะไรมั่ง มีโจมตีครั้งสุดท้ายกับกันพายุ ฟื้นฟูและธาตุ เดี๋ยวขอคิดดูก่อน อ่ะ เพราะว่าบอสมืดมันก็โอ้ผ่านแบบผมเรนเจอร์ผมหมดอะ หมดคลังอะ โอเค ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ